วันนี้ก็มีเมนูเนาะ ต้มปลาร้าน้ำปลาดุกเอาปลาดุกเขาไอ้ แช่ฟรีซไว้นะให้มันละลายน้ำก่อน ให้มันเป็นชิ้นออกมานะแข็งติดกันเป็นก้อนเลย นะครับ นะครับแข็งติดกันเป็นก้อนอยู่เนาะ ก็ใส่น้ำฝักบัวล้างในอ่างนะครับ ค่อยๆจีบมันออกไปทีละน้อยเนาะ ไม่งั้นเขาก็จะบ่รุดออกจากกันเนาะมันก็จะทำยากครับ ค่อยๆจีบไปเรื่อยๆเนาะ จีบไปทีละชิ้นสองชิ้นนี่แหละ ไม่งั้นเป็นก้อนอยู่ครับ แช่ฟรีซไปนะ ถ้าตู้เย็นที่บ้านมันช่องธรรมดามันเอาไปอยู่เนาะ ช่องธรรมดามันเอาไปอยู่เอาเลยแช่ฟรีซอย่างเดียว ไปสดกันหมดนะ เวลาน้ำหนึ่งนะครับ มันยังแข็งอยู่ แล้วเราก็จะล้างไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวถึงตอนต้มก็จะไป ทายดูอีกทีนึงครับผม เอา การต้มไปก่อนนะเราเตรียมเตรียมเครื่องเตรียมนั้นก่อน เตรียมตั้งหม้อเตรียมน้ำปลาร้านะครับผม ยังไม่ได้ทุกชิ้นเลยเนี่ยยังไม่ได้ทุกชิ้นเลยครับ ต้องตีกันดูป่ะ อันนี้สามชิ้นแล้วนี่สามชิ้น เดี๋ยวรอก่อน อย่างชิ้นมันยังตีกันอยู่นะ จะไปล่างไปเรื่อยๆนะครับ ให้ความเย็นออกจากเนื้อปลาให้หมดก่อนเนาะ ไม่เห็นทั้งหลังหัวว่าเป็นเลือดนะ ก็เป็นสีครับ ใครจะได้ทุกชิ้นแล้วล่ะเอาออกทุกชิ้นครับผม ถ้าไม่รู้จักกันความเย็นอยู่เนาะไปต้มมันก็บ่สุกเนาะความเย็น ก็จะกลายเป็นความเย็นนี่นะครับ คือล่างหลายๆน้ำครับผม ล่างหลายๆน้ำ บางคนเขาว่าต้องล้างน้ำเกลือทุกท่าน ยังติดอยู่เลยนะยังแน่นอยู่เลยครับผมติดนิดเลย จะรออีกหน่อยนึงนะครับ ครับปลาทูเขาล้างแล้วเนาะ มันติดเมือกเยอะใช่ไหมนี่เกลือครับ ใส่เกลือลงไป เขาจะมากระยำครับผมเอาเมือกมันออกเนาะ เมือกมันเป็นน้ำไปเลยครับเป็นเมือกมัน ขยำครับว่าต้องบอกหัวมันเข้มเนาะแล้วเราก็ล้างออกแล้วครับผม เราก็ล้างเราขยำก่อนให้เมือกมันออกครับผมให้มันหายลื่นนะ นะครับผมมันจะเป็นเมือกใช่ไหม เมือกเยอะ ครับ บางคนว่า ไม่ชอบนะครับผม เราก็ล้างออกมันจะไม่เข้ม มันจะหายเมือกครับผมถ้าล้างนี่มันจะหายเมือกเลย หายเลย น้ำเมือกออกหมดแล้วครับ น้ำเมือกมันก็จะออกหมดนะครับผม นี่ครับ หลังจากที่ล้างเมือกออกแล้วเนาะใส่เกลือขยำออกไปเมือกกับบ่มีเลย นะครับผมมันจะบ่มีแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีนะก็จะไม่ค่อยลื่นแล้วครับ ก็จะเป็นเนื้อที่ว่าบ่มีเมือกนะบางคนว่าทำกินเป็นเมือกมันจะข้าวไหม เอาล้างด้วยเกลือนะ ไม่เข้มนะครับล้างแป๊บเดียวเนาะปลาช่อนก็ทำได้ครับผม เราทำแล้วเอาเอาเกลือเนาะเอาเกลือลงขยำล้างเลย เมือกจะออกหมดครับปลาประเภทที่ไม่เมือกนะครับผมใส่เกลือครับผม ครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปไปนะครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับขอบคุณครับผม